เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมาเท่านั้นไม่ได้อิงจากเหตุการณ์จริงแต่อย่างใดเลย จริงๆนะดังนั้นเลยอยากให้เพื่อนๆและผู้ฟังทุกคนรับฟังด้วยวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมฮะและวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการประจำวันอาทิตย์อีกแล้วที่ไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปวันจันทร์หรือเปล่า <laughs> แต่จะพยายามโพสต์ในวันอาทิตย์นะครับกับรายการกฎหรือว่า Rules of Horror ครับผม โหบอกเลยว่า3 วีคที่ผ่านมานะครับการตอบรับของ Rules of Horror เนี่ยดีเหลือเกินก็มีทั้งคนที่ชอบนะครับสำหรับการเปลี่ยนภาพเป็น AI เปลี่ยนรูปแบบการตัดต่อนะฮะให้มันบอกว่าใหม่มากขึ้นนะแล้วก็มีหลายคนบอกว่าชอบแบบเก่าก็อันนี้ก็จะเก็บมาพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้หรือว่ากฎหรือว่า Rules of Horror ของเราเนี่ยบอกเลยว่าเป็นกฎที่แต่งขึ้นนะครับจากการที่เราจะเห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หรือโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายว่าเรามักจะเห็นแบบการขับรถชนอุบัติเหตุมากมายเนี่ยใช้คำว่าส่วนใหญ่นะผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมาจากน้องออนิวนะฮะที่แบบว่าเป็นสายซิ่งสายที่แบบว่าเอ้ยบีบแตรครั้งเดียวแค่เขาเตือนก็โมโหแล้วซึ่งเรื่องราวหรือว่ากฎของเราในวันนี้นะครับผมขอตั้งชื่อเรื่องว่ากฎน้องออนิวแล้วกันครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมมาแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยฮะณถนนที่ตัดผ่านทุ่งนาสีเขียวขจี รถกระบะโหลดต่ำแปะสติกเกอร์ทั้งคันพุ่งผ่านทุ่งนาด้วยความเร็วกับเสียงท่อที่ดังไปทั่ววัยรุ่นชายหนุ่มคนหนึ่งผู้เป็นคนขับใส่เสื้อกล้ามสีขาวสลักตัวอักษรคำว่ากูออนิวพ่อทุกสถาบันมือหนึ่งถือพวงมาลัยอีกมือหนึ่งคีบบุหรี่กำลังขับรถด้วยสีหน้าอย่างมีความสุขกับการที่เพิ่งซิ่งรถชนะมาเลยและขณะที่กำลังดีใจอยู่นั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงมือถือดังขึ้นทำให้ต้องเอื้อมมือเนี่ยไปหยิบแต่ทว่าเสี้ยววินาทีในขณะที่ละสายตาไปหยิบมือถือนั้นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นมันก็เกิด อะไรวะเนี่ยชนอะไรเข้าวะ ชิบหายแล้วเขาเปิดประตูรถลงไปดูกับสิ่งที่เกิดขึ้นเศษชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางจากตัวของรถเกลื่อนไปเต็มเกลื่อนเต็มถนนไปหมดเลย ช่วย ช่วย ช่วยด้วย ช่วยลูกผมด้วย ร่างของชายคนหนึ่งนอนแน่ระนาบอยู่กับพื้น หัวยังคาหมวกกันน็อกสีเขียวที่ตอนนี้เปื้อนไปด้วยสีแดงกำลังตะเกียกตะกายด้วยมือสองข้างที่เหลือเรี่ยวแรงอันน้อยนิดลากร่างอันโชกเลือดของตัวเองมาใกล้จุดที่ชายหนุ่มกำลังยืนดูอยู่เรื่อยๆพร้อมกับผายมือไปด้านหลังเป็นระยะเพื่อแสดงให้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ใกล้ๆออนิวยืนตัวนิ่งสั่นทำอะไรไม่ถูกอยู่สักพักก่อนที่เขาจะเริ่มกลับมามีสติและรู้ว่าควรทำอะไรต่อด้วยความกลัวที่จะโดนคดีทั้งกลัวที่จะต้องรับผิดชอบเขาเลยเลือกที่จะหันหลังขึ้นรถไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับสตาร์ทรถขับหนีจากบริเวณจุดนั้นทันทีด้วยความเร็วสูงทิ้งสองพ่อลูกให้นอนรับชะตากรรมที่เขามอบให้ไว้อย่างไม่หันกลับมาอีกเลย ออนิวสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อและหัวใจที่เต้นแรงขณะนั้นหูของเขาก็ได้ยินเสียงของหญิงชราฟังคล้ายกับแม่ตัวเองกำลังพูดกับใครสักคนอยู่หน้าบ้านตนจึงออกไปดูโอ้หลานจ๋า ป้ามีเท่านี้ลูกหนุ่มเอาไปก่อนนะเดี๋ยวป้าจะรีบหามาจ่ายคืนให้เฮ้ย นี่ผมเห็นว่าป้าจะแก่ลงๆแล้วนะแต่แค่ครั้งเดียวนะ ครั้งหน้าถ้าไม่มีจ่าย เจอดีแน่พูดจบมันก็คว้าถุงเงินในมือหญิงชราไปก่อนจะทำหน้าเหวี่ยงแล้วเดินจากไปโดยไร้เยื่อใยจนกระทั่งชายสองคนนั้นเดินจากไปไกลแล้วออนิวจึงเดินออกมาจากบ้านตรงที่คุณแม่ทำท่าทางหงุดหงิดอยู่แม่ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะแม่เอาไปให้พวกมันอีกแล้วว่ะก็หนูติดหนี้เขาไม่ใช่เหรอลูกแม่ก็มีช่วยเท่าที่ช่วยได้เนี่ยแหละแต่พวกมันโกงผมก่อนนะแม่ไม่งั้นวันนั้นน่ะไม่มีวันที่ผมจะซิ่งรถแพ้มันหรอกแล้วแม่จะเอาให้มันไปอย่างเงี้ยพวกมันก็ได้ใจดิแต่ว่าไม่ต้องพูดแล้วแม่แม่งทำให้เสียอารมณ์แต่เช้าเลยว่ะพูดจบออนิวก็เดินเข้าไปในบ้านอย่างเหวี่ยงๆทันทีโดยที่ไม่แม้แต่จะสังเกตเห็นว่าบริเวณใบหน้าและเนื้อตัวของแม่นั้นมีรอยแผลฟกช้ำเต็มไปหมดอย่างน่าเวทนาออนิวตรงไปที่ห้องครัวเพื่อหาข้าวที่แม่เตรียมไว้ให้และคว้ารีโมทกดทีวีพร้อมกับนั่งกินข้าวดูไปด้วยในขณะที่กำลังตักข้าวเข้าปากไม่กี่คำนั้นในทีวีก็เสนอข่าวบางข่าวที่ทำให้เขาเนี่ยต้องหยุดชะงักและสำลักข้าวเลยซึ่งภาพในจอทีวีนั้นได้แสดงให้เห็นถึงถนนที่ตัดผ่านทุ่งนาเต็มไปหมดและมีเศษชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์วางอยู่กระจัดกระจายเลยเขารู้ได้ทันทีเลยว่านั่นคือสถานที่ที่เขาเนี่ยเพิ่งพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ไปเมื่อวานก่อนที่ข่าวนี้จะบอกต่อว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยถึง2รายด้วยกันโดยเป็นผู้ชาย1คนและผู้หญิง1คนทว่าสิ่งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ออนิวตกใจแต่อย่างใดกับภาพในข่าวที่ขึ้นมาพร้อมกับผู้บรรยายซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากตำรวจแล้วว่าค ที่ชนแล้วหนีรอบนี้เนี่ยเป็นใคร โชคดีที่คนแถวนั้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิด สามารถจับภาพป้ายทะเบียนรถคันนั้นได้พอดี ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังเตรียมตัวบุกจับกุมตัวแล้วครับ สิ้นประโยคนั้นน้องออนิวก็ถึงกับตัวสั่นเทาทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่คาดว่าที่ตรงนั้นจะมีกล้องอยู่ด้วย ด้วยความกลัวที่จะถูกจับจึงลุกลนเดินไปที่ห้องเพื่อเก็บเสื้อผ้าและของจำเป็นเข้ากระเป๋าทันที เพราะสิ่งที่เขาคิดในตอนนี้มีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการหลบหนีเท่านั้น ขณะที่กำลังเก็บกระเป๋าอย่างรีบๆอยู่นั้น แม่ที่สังเกตเห็นอาการผิดปกติของลูก จึงเดินเข้าไปถามไถ่อย่างเป็นห่วงว่า หนู หนูหนูทำอะไร โอ๊ยไม่ต้องพูดแล้วแม่ เอาเงินมาเร็วๆก็พอ แต่มันเกิดอะไรขึ้น แม่ไม่มีเงินแล้วนะ ไม่ทันที่จะฟังแม่พูดจบ ออนิวก็กระโจนขึ้นรถกระบะคันเดิมที่มีรอยบุบบริเวณกันชนหน้า และขับออกไปทันทีด้วยสีหน้าที่หงุดหงิดที่แม่ไม่มีเงินให้เลย และหลังจากนั้นออนิวก็ขับรถไปที่ถนนลูกรังที่มีแต่ป่าทันที เพราะหากขับหนีไปในถนนใหญ่ คงโดนตามจับเป็นอันแน่ จนสักพักก็เข้าไปในป่าลึก แล้วเจอกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งจึงตัดสินใจจอดพักรถอยู่ที่บริเวณนั้นทว่าสายตาก็เหลือบไปเห็นกระดาษบางอย่างแปะอยู่ที่ต้นไม้นั้นทันทีออนิวเห็นแบบนั้นจึงลงรถไปหยิบดูว่าเอ้ยกระดาษอะไรมันมาแปะอยู่ที่ต้นไม้นี้วะ ปรากฏว่ากระดาษใบนั้นได้เขียนไว้ว่า สวัสดีคุณออนิว ตอนนี้คุณมีคดีติดตัวอยู่ใช่ไหม หากคุณต้องการให้คดีเหล่านั้นหายไป และกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านอย่างมีความสุข เราให้การช่วยเหลือคุณได้ เพียงแค่คุณทำตามกฎเหล่านี้ทั้งหมด โดยที่ไม่ผิดพลาดแม้แต่ข้อเดียว ถ้าตกลงขอให้คุณเลี้ยวรถและขับกลับไปทางที่คุณเพิ่งจากมา แต่ถ้าคุณไม่รับข้อเสนอนี้ก็จงขับตรงไปเรื่อยๆ ซึ่งคุณก็จะวนมาที่นี้อยู่ดี ดูเหมือนว่าคุณจะมีทางเลือกไม่เยอะนะ ออนิวรู้สึกงงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า แต่ก็เลือกที่จะอ่านต่อทันที กฎข้อที่ 1 เมื่อขับไปตามทางสักพัก คุณจะรู้สึกว่าคุณจะออกจากป่าได้และพบกับถนนใหญ่ ตรงนั้นคุณจะพบกับรถกระบะเก่าๆคันหนึงจอดอยู่ ให้คุณเนี่ยขับรถของคุณไปจอดอย่างช้าๆ ข้างกระบะนั้น และเตรียมตัวให้ดี กฎข้อที่ 2 สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ซิ่งรถที่คุณถนัดกับกระบะคันนี้ให้ชนะให้ได้ โดยที่เมื่อเริ่มออกตัวแล้ว ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ขอให้คุณรักษาความเร็วไว้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น อย่าลดให้มันน้อยลงกว่านี้เป็นอันขาด ไม่ฉะนั้นรถของคุณจะไม่สามารถเร่งขึ้นได้อีก จนกว่าความเร็วจะกลับไปอยู่ที่เลข0และจนกว่าจะถึงเส้นชัยที่มีผ้าสีแดงผูกอยู่ไว้ ก็จงรักษาความเร็วไว้ด้วยล่ะ กฎข้อที่ 3 ไม่ว่าจะเห็นอะไรได้ยินอะไรในระหว่างแข่งรถโปรดอย่าใส่ใจและตั้งใจให้ดี รวมถึงอย่าเชื่อหรือคล้อยตามสิ่งหรือเสียงเหล่านั้นที่พยายามจะบอกให้คุณทำเป็นอันขาด กฎข้อที่ 4 เปิดประตูหน้าต่างทั้งสองข้างคนขับเอาไว้ และอย่าปิดมันด้วย ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไป กฎข้อที่ 5กฎข้อที่ 6 เชี่ยอะไรวะเนี่ยออนิวถึงกับสบถออกมาอย่างเบาๆพร้อมกับทิ้งกระดาษนั้นลงไปที่ข้างเบาะหลังจากนั้นเขาก็ขับรถตรงไปทันทีโดยที่ไม่สนกฎบ้าบออะไรนั่นเลยแต่ทว่าพอขับไปได้สักพักสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาขับวนมาที่ต้นไม้ต้นเดิมนี้วนไปวนมาถึง10 ครั้งขับตรงไปแค่ไหนมันก็วนมาที่เดิมอยู่ดีจนสุดท้ายเขาไม่มีทางเลือกจึงวนรถกลับและขับออกไปยังเส้นทางที่เขาขับมานั่นเองและเพียงไม่นานจู่ๆสายตาเขาก็จับแสงสว่างบางอย่างที่ปลายทางของป่าได้ซึ่งมันก็คือไฟจากเสาไฟถนนและเขาเนี่ยก็ออกจากป่าได้แล้วและมาอยู่ที่ถนนใหญ่ได้จริงๆซึ่งบนถนนนั้นมันดันมีกระบะเก่าจอดอยู่ตามที่กฎเขียนไว้เฉยเลยครับแต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของตนชายหนุ่มจึงตัดสินใจไม่แข่งและหักพวงมาลัยหนีจากทางนั้นทันทีแต่ไม่ว่าจะพยายามหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถหมุนได้ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่แรงเยอะมากๆดึงพวงมาลัยเอาไว้ไม่ให้หันรถหนีสุดท้ายชายหนุ่มคนนี้จึงไม่สามารถมีทางเลือกได้และจำใจต้องเลื่อนรถไปจอดเทียบกับกระบะคันนั้นตามที่กฎไว้นั่นเองครับและทันทีที่จอดรถเสร็จสายตาของชายหนุ่มคนนี้ก็ด้านเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างเดินขึ้นมาจากริมถนนใช่ครับมันคือเรือนร่างของสาวน้อยคนหนึ่งที่นุ่งน้อยห่มน้อยแบบว่าบว่าวิววิวอยู่และค่อยๆเดินมาที่กลางถนนราวกับว่าสาวคนนี้จะเป็นคนส่งสัญญาณให้แข่งรถเหมือนกับที่เขาแข่งทุกครั้งยังไงอย่างนั้นเลยแต่ทว่าสิ่งที่แตกต่างกันไปนั่นก็คือหญิงสาวคนนี้กลับไม่มีหัวและมีร่องรอยของของมีคมเนี่ยอยู่บริเวณตามต้นคอเต็มไปหมดจนเลือดท่วมตัวไปหมดเลยหลังจากนั้นร่างนี้ก็ค่อยๆเดินเดินเดินจนมาหยุดอยู่ที่หน้ารถ2คันนี้พร้อมกับค่อยๆยกมือขึ้นหลังจากนั้นก็มีเสียง 3 2 1 มือของหญิงสาวคนนี้ก็ลดลงพึบรถกระบะข้างๆของน้องออนิวก็พุ่งตัวออกทันทีปรากฏว่าออนิวที่กำลังช็อกกับสิ่งที่เห็นอยู่นั้นทำให้เขาเนี่ยตัวสั่นจนไม่กล้าทำอะไรเลยแต่พอเขาเห็นกระบะคันดังกล่าวเนี่ยพุ่งออกไปแล้วเขาจึงรีบพยายามจะดึงสติกลับมาให้ไวที่สุดและเขาก็รู้แล้วว่านี่คือสัญญาณของการเริ่มการแข่งขันแล้วและทันทีที่เขาตั้งสติได้เขาก็พุ่งตัวรถออกไปเลยซึ่งพอเขาพุ่งตัวรถออกไปได้สักพักนึงเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เหยียบขึ้นไปเหยียบขึ้นไปจนความเร็วเนี่ยมันขึ้นมาที่190 กิโลเมตรจนเกือบแตะ200แล้วซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่เร็วมากๆเลยและขณะที่กำลังขับรถอยู่บนถนนนั้นจู่ๆบรรยากาศรอบข้างก็เปลี่ยนไปจากถนนเปลี่ยวๆที่ไม่มีอะไรเลยจนตอนนี้มันเริ่มมีบ้านคนโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เรียงรายกระสุดลูกหูลูกตาราวกับว่ากำลังขับอยู่บนชุมชนยังไงอย่างนั้นเลยครับและขณะนั้นจู่ๆเสียงลำโพงในรถเนี่ยก็ติดขึ้นมาอย่างปริศนาและก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นแม่เอ้ยมึงจะแต่งเร็วหาพ่อมึงเหรอขับรถดีๆไม่เป็นหรือไงวะมึงจะรีบไปหาแม่ที่อยู่บนสวรรค์มึงเหรอวะท่อก็ดังน่ารำคาญชิบหาย ดึกๆดื่นๆกูไม่ต้องเป็นแอมนอนแล้วเว้ยเสียงชายหญิงนับสิบนับร้อยดังออกมาจากลำโพงเป็นเสียงดุด่าสาปแช่งทั้งนั้นแต่ทว่าน้องออนิวเนี่ยไม่ได้ใส่ใจอย่างใดเลยกับเสียงที่ได้ยินเหล่านั้นเพราะเขาเนี่ยได้ยินเสียงเหล่านี้จนชินแล้วและณตอนนี้เขากำลังตั้งใจกับการประคองรถและสักพักหนึ่งเขาก็ขับแซงผ่านกระบะคันนั้นไปได้ก่อนที่ระยะห่างของกระบะดำคันนั้นจะถูกทิ้งห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยตอนนี้ที่เขาขับอยู่ที่ความเร็ว210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและด้วยความที่เส้นทางแทบจะเป็นทางตรงทั้งหมดจึงไม่ยากที่จะเร่งความเร็วไปได้มากกว่านั้นจนสักพักหนึ่งขับไปเรื่อยๆสายตาของออนิวเนี่ยก็ดันเหลือบไปเห็นเสาไฟต้นหนึ่งที่ผูกผ้าสีแดงเอาไว้และเขาเนี่ยก็พุ่งผ่านมันไปในที่สุดแบบที่กระบะดำที่ไล่เขาอยู่นั้นแทบจะมองตามเขาไม่ทันเลยฮะ ก็ไม่เห็นจะยากนี่หว่าชายหนุ่มพูดพลางยิ้มมุมปากเล็กๆราวกับว่าภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนทำอยู่แต่ทว่าอาการสงสัยก็เกิดขึ้นในหัวเพราะตอนนี้เขาได้ขับผ่านเสาเส้นแดงที่เขียนตามกฎว่าเป็นเส้นชัยแล้วแต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเลยตัดสินใจหยิบกระดาษใบนั้นขึ้นมาอ่านอีกครั้งปรากฏว่ากระดาษใบนั้นมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปครับ เมื่อคุณเห็นกฎก้อนนี้นั่นหมายความว่าคุณแข่งรถในจุดแรกสำเร็จแล้วต่อไปขอให้ขับรถไปข้างหน้าอีกเพียงเล็กน้อยคุณจะเจอกับรถอีกคันจอดอยู่ให้ทำเหมือนเดิมคือซิ่งรถแข่งกับรถคันนั้นให้ชนะแค่นั้นก็พอแล้วพอออนิวได้อ่านเสร็จรอยยิ้มมุมปากก็ได้หายไปทันทีเมื่อรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่จบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากทำตามกฎเหมือนเดิมชายหนุ่มคนนั้นจึงขับรถไปตามถนนเรื่อยๆเรื่อยๆจนสักพักก็ไปเจอกับกระบะอีกคันจอดรออยู่ปรากฏว่ารอบนี้เป็นรถกระบะอีแก่สีถลอกเคลิบไปด้วยสนิมและเมื่อออนิวเนี่ยมาจอดเทียบหางตาของเขาก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาจากถนนอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันต่างกับครั้งที่แล้วครับเพราะครั้งนี้เป็นร่างของชายหนุ่มใส่เสื้อสีฉูดฉาดห้อยกระเป๋าสีแดงในสภาพที่ใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยแผลเวอะหวะราวกับไปกระแทกบางอย่างจนบิดเบี้ยวไม่เหลือเค้าโครงของมนุษย์เดิมอยู่เลยร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้นทำให้ชายหนุ่มเนี่ยต้องตั้งสติอีกครั้งเพราะการแข่งเนี่ยดูเหมือนว่าจะเริ่มขึ้นต่อแล้ว การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแต่ทว่าดูเหมือนครั้งนี้เขาจะออกตัวแซงไปก่อนกับบรรยากาศรอบข้างที่ไม่ใช่ชุมชนแล้วแต่มันกลับกลายเป็นป่าช้าที่มีหลุมศพเรียงรายเต็มไปหมดแต่ทว่าออนิวเนี่ยก็รู้ว่านี่เป็นเพียงบททดสอบเท่านั้นเขาเลยพยายามจะดึงสติให้อยู่กับถนนให้มากที่สุดเพราะตอนนี้เขากำลังนำรถกระบะคันนั้นอยู่ด้วยจนกระทั่งด้านหน้าเขาเนี่ยจู่ๆก็มีทางโค้งซ้ายมาจากไหนก็ไม่รู้ราวกับตั้งใจให้เขาเนี่ยขับแหกโค้งออกไปเลยแต่ทว่าประสบการณ์ที่โชกโชนของออนิวนั้นทำให้เขา drift รถทันที เสียงยางตัดถนนดังลั่นจนทำให้เกิดรอยไหม้ขึ้นแต่ทว่าออนิวเนี่ยก็ผ่านโค้งนั้นไปได้ด้วยดีโดยที่ความเร็วเนี่ยยังคงอยู่ที่190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่กำลังคิดว่าจะชนะเสียใจอยู่แล้ว เสียงลำโพงก็ดังซ่าขึ้น ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังพูดขึ้นมา รวมทั้งบางอย่างที่เข้ามาบริเวณหางตาขวา ใช่ครับ มันคือกระบะคันที่เขาเนี่ยแซงขึ้นมาแล้วตอนแรก แต่ตอนนี้คันนั้นมันขับมาเทียบรถเขาตอนไหนก็ไม่รู้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทิ้งระยะห่างไกลหลายเมตรเลย หลังจากนั้นกระจกของรถคันดังกล่าวเนี่ยก็ค่อยๆลดลงลดลง และทันใดนั้นเอง ก็มีบางสิ่งบางอย่างลอยมากระแทกหัวเขาอย่างจังจากกระจกทางฝั่งทางด้านซ้าย ปึ้ง ใช่ครับ มันเป็นห่อกระดาษที่ดูเหมือนว่าจะมีก้อนหินอยู่ข้างใน แต่ทว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลามาสงสัยอะไรแล้ว ได้แต่ทนกัดฟันทนกับความเจ็บปวดตรงนั้น และพยายามจะขับแซงให้ได้เท่านั้นเอง ขณะนั้นหางตาของเขาก็ดันเหลือบไปเห็นกับกระจกที่เปิดจนสุดทำเอาเขาช็อกจนแทบประคองรถไม่อยู่เลย แม่ ร่างของคนที่นั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับนั้น คือแม่ของเขาที่ร่างกายเต็มไปด้วยแผลฟกช้ำดำเขียว ที่ใบหน้าเนี่ยหม่นหมองกับเสียงจากลำโพงที่ดังขึ้นในเวลาเดียวกัน แม่ เอาเงินมาหน่อยดิจะไปซื้อเหล้ากิน เฮ้ย ไม่มีได้ไง ได้ไงแม่ บอกให้เอามาไง โอ้ยแม่ไม่มีจริงๆลูก อย่าทำแม่เลย เสียงครวญครางอย่างทุกข์ทรมานของแม่ และกล้ามเนื้อที่ถูกกระทบราวกับว่าเสียงทุบตีนั้นทำให้ในหัวเขานึกย้อนกลับไปในสิ่งที่เขาเคยทำตอนเขาเมาขาดสติ และลงมือทำร้ายแม่อย่างเลือดเย็น เป็นที่มาของรอยแผลฟกช้ำดำเขียวบนตัวแม่นั่นเองทว่าชายหนุ่มเนี่ยก็สลัดความคิดนั้นทิ้ง และเหยียบมิดไมล์ต่อเพื่อเอาชนะให้ได้ทว่ากลับสลัดรถกระบะคันนั้นไม่ได้เลย ราวกับว่าพอเขายิ่งเร่งเครื่องเท่าไหร่รถคันนี้ก็ยิ่งตามมาให้ได้ทันเท่านั้น ไม่สิ ความเร็วของมันน่าจะเริ่มมากกว่าแล้วด้วย จนกระทั่งเสาผ้าแดงได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ตอนนี้เขาถูกแซงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ว่าจะเร่งสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถชิงความเร็วกลับมาได้เลย และในขณะนั้นที่ทุกอย่างกำลังจะจบอยู่จู่ๆกระบะคันนั้นก็ผ่อนความเร็วลงฮวบหนึ่งแล้วหยุดนิ่งซะอย่างนั้น จนรถของออนิวเนี่ยกลับมาแซงได้และเข้าเส้นชัยในที่สุด ขณะนั้นเสียงลำโพงก็ดังขึ้นเป็นเสียงนุ่มๆเหมือนเสียงแม่ว่า
ขอให้รอดกลับไปด้วยนะลูก ขอให้รอดกลับไปอย่างปลอดภัยนะลูก เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา แม่ขออโหสิให้หนูนะ ชีวิตแม่มอบให้หนูแล้ว หนูต้องดูแลมันดีๆนะ ลูกของแม่
ออนิวมีอาการเล็กน้อยเมื่อประโยคนั้นจบลง เพราะในหัวเขาตอนนี้เหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแล่นเข้ามาอย่างแปลกประหลาด ใช่ครับ ในหัวเขาตอนนี้เขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งผู้เป็นแม่กำลังยืนอยู่หน้าบ้านในตอนกลางคืน และดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่นานด้วย แม่เขายืนพนมมือและทำท่าทีเหมือนกำลังสวดบางสิ่งบางอย่างอยู่
ข้าพเจ้าขออวยพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ลูกชายข้าพเจ้าปลอดภัย แม้ว่าข้าพเจ้าจะทำผิดมหันต์แต่ข้าพเจ้าขอชำระชะล้างความผิดของข้าพเจ้า ด้วยชีวิตของข้าพเจ้าแทนลูกข้าด้วยเถิด ได้โปรดให้ลูกข้าพเจ้าปลอดภัยด้วยเถิด
จบประโยคนั้นจู่ๆก็มีชายฉกรรจ์สองคนที่เป็นคนเดียวกับที่มาทวงหนี้เดินมาหาแม่โดยที่ไม่พูดไม่ทักไม่ทายอะไรมันยกไม้ท่อนใหญ่ขึ้นมาเหวี่ยงเข้าไปที่หัวของแม่อย่างจังปึ๊กจนร่างของแม่นั้นลงไปนอนกองแน่นิ่งอยู่กับพื้นก่อนที่พวกมันจะทุบซ้ำๆอีกนับครั้งไม่ถ้วนแม่เนี่ยนอนแน่นิ่งสนิทจมกองเลือดโดยที่แม่เนี่ยไม่มีจังหวะแม้จะกรีดร้องออกมาขอความช่วยเหลือแต่อย่างใดเลยภาพที่แล่นเข้ามาในหัวนั้นทำเอาชายหนุ่มที่เป็นภัยของสังคมไม่เคยสนใจอะไรนอกจากซิ่งรถและการดื่มของมึนเมาจนตอนนี้ในใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่พอนึกย้อนกลับไปแล้วก็ทำเอาน้ำใสๆไหลลินอาบผ่านแก้มและก็หยดไปที่หน้าปัดพวงมาลัยลามลงไปที่มือที่ถึงแม้จะคิดได้ช้าแต่ก็เหมือนว่าจะคิดได้แล้วก่อนจะนึกได้ว่าก่อนหน้านี้มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งเข้ามาในรถเขาจึงหยิบมันคลี่ออกมาดูพร้อมกับพบว่ากระดาษใบนั้นได้มีกฎเขียนเพิ่มเติมขึ้นมาว่า
กฎพิเศษ 5.1 หากเป็นไปได้ขอแนะนำอย่าหันไปมองกระจกคันนั้นจะดีกว่า
นั่นทำให้เขารู้ได้ทันทีเลยว่าหากมีกระดาษพุ่งเข้ามาอีกให้เปิดอ่านทันทีเพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นคำเตือนหรืออะไรสักอย่างเขานั่งคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่สักพักก่อนจะเหลือบไปเห็นกระดาษกฎที่ดูเหมือนว่ากฎข้อสุดท้ายที่หายไปเนี่ยมันได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว
กฎข้อที่ 6 ยอดเยี่ยมเยี่ยมมากๆที่ผ่านมาจนถึงได้ตอนนี้บอกเลยว่าแค่ขับไปข้างหน้าอีกสักพักก็จะเป็นการแข่งครั้งสุดท้ายแล้วเพียงแค่เอาชนะได้คุณก็จะเป็นอิสระจากถนนนี้รวมทั้งคดีของคุณด้วย
ทว่าเมื่อออนิวเนี่ยขับรถไปจนถึงเส้นทางสุดท้ายนั้นจู่ๆบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้ออนิวเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเลยเพราะรอบด้านตอนนี้มันกลายเป็นทุ่งนาแบบเดียวกับที่เขาเคยขับรถชนคนแบบไม่มีผิดที่ยิ่งไปกว่านั้นคือคู่แข่งรอบนี้ไม่ใช่กระบะแต่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่สวมหมวกกันน็อกสีเขียวอีเพียงเสี้ยววินาทีที่รถเข้าไปจอดเทียบท่านั้นปรากฏว่าครั้งนี้ไม่มีใครพุ่งออกมาจากข้างทางและไม่มีใครนับเวลาเลยจู่ๆมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็พุ่งตัวออกไปด้วยความเร็วจนทำให้ออนิวเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยตอนนี้เขารีบสับเกียร์และตามไปให้เร็วที่สุดขณะนั้นลำโพงก็ดังขึ้นอีกครั้ง
มึงฆ่ากูมึงฆ่าลูกกู
นั่นทำให้เขาได้ยิ่งมั่นใจเลยว่ามอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวเนี่ยคือคันเดียวกับที่เขาขับพุ่งเข้าชนแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็พยายามจะดึงสติกลับมาประคองรถและเร่งตามไปให้ทันได้เร็วที่สุดทว่าถนนครั้งนี้กลับไม่เหมือน2ครั้งที่ผ่านมาเพราะมันคดเคี้ยวขรุขระและคับแคบเขาเนี่ยแทบจะตามมอเตอร์ไซค์คันนั้นไม่ได้เลยแต่ก็พยายามจะตามให้ทันและเหยียบมิดไมล์จนความเร็วเนี่ยขึ้นมาถึง220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยจนในตอนนี้ความเร็วนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเร่งตามได้เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมอเตอร์ไซค์คันนั้นขีดความเร็วจำกัดเนี่ยมันมีอยู่เพียงแค่160เท่านั้น160เท่านั้นและในที่สุดออนิวก็แซงได้สำเร็จนั่นเองก่อนที่รถของเขาเนี่ยจะค่อยๆตีตัวออกห่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทันใดนั้นเองเสียงจากลำโพงก็ดังขึ้นอีกครั้ง
มึงคิดว่ามึงจะหนีกูได้เหรอมึงต้องตายตายไปกับลูกกู
ขณะที่รถของออนิวเนี่ยได้ทิ้งห่างไปเรื่อยๆนั้นจู่ๆก็มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งเข้ามากระแทกที่หัวเขาอีกครั้งไม่รอช้าคราวนี้ชายหนุ่มรีบหยิบกระดาษขึ้นมาอ่านอีกรอบหนึ่งทันที
กฎพิเศษกฎข้อที่ 6.1 เมื่อแซงได้แล้วอย่าให้ถูกแซงคนไปนั้นขาดเพราะรถคันนั้นไม่ได้หวังเส้นชัยแต่มันหวังจะชนคุณให้คว่ำ
ทันทีที่อ่านจบมอเตอร์ไซคันนั้นก็พุ่งขึ้นมาด้วยความเร็วแบบที่เขาเนี่ยไม่คาดคิดมาก่อนด้วยความตกใจเขาจึงเหยียบคันเร่งไปทันทีจนตรงหน้าเขาเนี่ยได้ปรากฏเสาสีแดงขึ้นมาซึ่งตอนนี้เขารู้เลยว่าอีกไม่ไกลหากเขารักษาความเร็วได้แบบนี้เขาก็จะชนะนั่นคือสิ่งที่เขาคิดจนกระทั่งมีบางสิ่งบางอย่างเดินออกมาจากขอบถนนที่อยู่ห่างๆเขาจากทางด้านหน้าซึ่งสิ่งนั้นมันคือร่างของเด็กผู้หญิงที่โชกไปด้วยเลือดกำลังยืนขวางถนนอยู่พร้อมด้วยดวงตาที่จ้องเขม็งความตกใจและความรู้สึกผิดเนี่ยได้ก่อตัวขึ้นมาในหัวของเขาจนเขาเนี่ยเผลอปล่อยคันเร่งอย่างไม่ทันตั้งตัวจนความเร็วเนี่ยหล่นลงมาน้อยกว่า160กิโลเมตรไปแล้วและตอนนี้พอเขาได้สติขึ้นมาต่อให้เขาพยายามจะเหยียบคันเร่งอีกกี่ครั้งความเร็วก็ไม่กลับขึ้นมาอีกเลยจนมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยได้ขึ้นมาเทียบเขาได้ในที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เอียงคันเข้ามาชนกระบะออนิวกึ้งกึ้งกึ้งอย่างจังๆทั้งที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ขับเข้ามาชนเนี่ยรถของมอเตอร์ไซค์กลับไม่เสียหลักเลยกลายเป็นว่ารถของเขาเนี่ยเริ่มควบคุมไม่ได้จนท้ายที่สุดแล้ว รถกระบะก็ได้พลิกคว่ำเสียงเนี่ยดังกึกก้องไปทั่วบริเวณร่างของน้องออนิวกระแทกลงบนถนนจนเนื้อตัวเนี่ยแทบขยับไม่ได้ตาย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 ซะตาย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 ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างกายเลือดเนี่ยนองไปทั่วตัวจนเขาเนี่ยทำอะไรไม่ถูกนอกจากใช้มือเนี่ยตะเกียกตะกายไปข้างหน้าเพราะอีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัยแล้วแต่ทว่ามอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยก็ขับเข้ามาจอดข้างหน้าเขาโดยที่มีเด็กคนนั้นเนี่ยซ้อนท้ายอยู่ด้วยแล้วทั้งคู่เนี่ยก็จ้องมาที่เขาด้วยสีหน้าที่สะใจสุดๆแต่จู่ๆขณะที่ความสิ้นหวังกำลังครอบงำนั้นก็ได้มีกระดาษใบหนึ่งตกมาที่หน้าเขาโดยที่ไม่รู้ตัว
กฎข้อที่ 7 คุณจะได้รับโอกาสอีกครั้งจากการที่แม่ของคุณใช้ชีวิตตัวเองเป็นเครื่องสังเวยเพราะฉะนั้นจงรีบเข้าเส้นชัยให้ได้และอย่าทำผิดกฎอีกล่ะ
ทันทีที่อ่านจบความเจ็บปวดทางร่างกายจู่ๆก็หายไปจนหมดราวกับว่าเหมือนโดน reset ยังไงอย่างนั้นเลยนะตอนนี้ออนิวได้ลุกขึ้นอีกครั้งเขาน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวตอนนี้ในหัวเขาเนี่ยความคิดหลายๆอย่างปะปนเละเทะกันไปหมดเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาควรทำยังไงต่อแต่สิ่งที่เขารู้เลยนั่นก็คือเขาไม่รอช้าที่จะวิ่งตรงไปที่เส้นชัยทันทีแต่ทว่าชายที่ขับมอเตอร์ไซค์และสวมหมวกกันน็อกอยู่นั้นเดี๋ยวก่อน
ได้โปรด ขอโทษผมกับลูกผมสักครั้งได้ไหม แล้วผมจะอโหสิกรรมให้
ชายคนนั้นพูดออกมาผ่านหมวกกันน็อกโดยน้ำเสียงราวกับว่ามีน้ำตาปะปนอยู่ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปแล้วของออนิวทำให้เขาไม่รอช้าที่จะพูดออกมาทันทีว่า
ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมสัญญาว่าผมจะกลับตัว ผมจะไม่ซิ่งแล้วผมจะไม่ขับรถเร็วจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วครับ
พูดจบออนิวก็วิ่งไปที่เส้นชัยทันทีทว่าขณะที่เขาวิ่งอยู่นั้นจู่ๆชายคนดังกล่าวก็หัวเราะลั่นออกมาอย่างน่าแปลกใจ
มึงน่าจะลืมไปแล้วนะว่ากฎข้อที่3อ่ะมันเขียนว่ายังไง มันเขียนว่ายังไง มันเขียนว่ายังไง
จบบริบูรณ์ครับ
โอ้ เชี่ยจบอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิทิ้งปมทิ้งคาเหมือนกับให้มีหนังภาค2อย่างนั้นเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะกฎข้อที่3มันเขียนว่าอะไรวะโอ้ยเพื่อนๆกฎข้อที่3มันเขียนว่าไม่ว่าจะเห็นอะไรหรือได้ยินอะไรในระหว่างการแข่งโปรดอย่าใส่ใจและตั้งใจแข่งให้ดีรวมถึงอย่าเชื่อและคอยตามเสียงหรือสิ่งเหล่านั้นเป็นอันขาดโอ้ยทำผิดกฎเพื่อนๆอย่างนี้ก็จบดีครับ ออนิเวอร์ ก็ผมไม่รู้นะว่าเรื่องราวในวันนี้ที่ผมแต่งขึ้นมาให้น้องแต่งขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแบบอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าการซิ่งนะครับผมหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุอยู่หลายครั้งซึ่งมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่น้องออนิวเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบรถคันไหนก็แล้วแต่ที่แบบชอบซิ่งชอบแบบขับไวๆชอบแบบขับแข่งหรือคิดว่าแบบเฮ้ยไม่พอใจก็จะแบบไปปาดหน้าเขาเบิ้ลเครื่องใส่หรือแบบเจอรถที่แต่งมาด้วยกันต้องขอแข่งซะหน่อยจนกลายเป็นว่าในบางครั้งเนี่ยมันก็ได้ไปสร้างอุบัติเหตุให้เกิดขึ้นกับคนอื่นจนมีการสูญเสียขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าผมเลยอยากจะแต่งเรื่องราวหรือว่า Rule of Horror ที่มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแบบคติเตือนใจว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยความสนุกความคึกคะนองของเราหรือการที่เราอยากจะแก้แค้นหรือว่าความไม่พอใจของเราที่มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยแค่พูดคำว่าไม่เป็นไรกับตัวเองอะและปล่อยมันไปเฮ้ยเขาอาจจะรีบแล้วมาปาดหน้าเราหรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจคนขับอาจจะขับไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยกมันไว้ปล่อยผ่านมันไปไม่ต้องไปหาเรื่องไม่ต้องไปมีเรื่องแค่เนี้ยปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นต่อเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดใครที่ขับรถซิ่งได้ยินอะไรเหล่านี้ก็น่าจะเป็นคติเตือนใจได้เนาะเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพนะครับผมหรืออะไรที่ทำให้ใครไม่พอใจผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ผมทิ้งไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันสัปดาห์หน้านะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ